ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ Skywalk Skywalk อยู่ที่ไหนคะคุณแม่ อันนี้คุณแม่นะคะ Skywalk
สิรินธรค่ะ
สิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ Skywalk ที่นี่นะคะ ก็เพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่กี่เดือนนะคะ เดือน2เดือนนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ มาถึงนะคะก็เราต้องสแกนก่อนนะคะ ตรงนี้มาลงทะเบียน เอาพอไปลงทะเบียน ถ้ามาด้วยกันก็คือลงทะเบียนแค่ท่านเดียว คุณนายเพื่อนถ่ายรูป ที่นี่นะคะเขาก็เปิดตั้งแต่ 9 โมงถึง 5 โมงเย็น เปิดทุกวัน แต่ว่าถ้าสมมติว่าจะเข้ามาประมาณ 4 โมงครึ่งนี่คือเขาปิดนะคะ ก็คือเขาไม่ให้รถเข้ามาแล้ว แต่ว่าเขาปิด 5 โมงนะคะ นี่คะก่อนเราขึ้นไปเขาก็จะมีข้อปฏิบัติอยู่นะคะ ติดตรงนี้ เดิน เรากำลังจะเดินลงไปข้างล่างกัน ทางลงก็จะประมาณนี้นะคะ ชันๆหน่อย เป็นหินเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ ต้องระวังนะคะผม ข้างล่างก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วความสูงก็ไม่เท่าไหร่เนาะ แต่สวยมาก ข้างล่างสวยมาก เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นแพ เป็นแบบล่องแพ โอเค อันนี้ก็เป็นชั้นล่างนะคะ ก็ ตรงนี้เขาจะไม่ให้เล่นน้ำนะทุกคนเขาก็จะมีป้ายแปะไว้อยู่ว่าห้ามเล่นน้ำอันนี้น่าจะเป็นแบบน้ำที่มาจากเขื่อนอะเขื่อนสิรินธร สวีทจ้า บรรยากาศดีไหมคะ
สบายค่ะ เย็นสบายมากค่ะ
สดชื่น
สดชื่นเย็นสบาย
สดชื่น
สนุกสนานมีเสียงเพลง
เสียงเพลงตลอดเลย เสียงเพลงจาก อะไรนะจากเรือล่อง
เรือ
จากเรือล่อง
ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือ Skywalk Ubon นะคะ ก็ใครอยากจะมาก็มาได้นะทุกคน ค่าเข้าไม่ได้เสียตังค์นะคะ เข้าฟรีนะคะผม ใครว่างๆ ใครที่ผ่านมาแถวนี้ก็อย่าลืมเข้ามาเที่ยวกันได้นะคะทุกคน แนะนำให้ทุกคนดูเฉยๆว่า เฮ้ยที่อุบลมี Skywalk แล้วนะ อะไรประมาณนี้เนาะ ตรงนี้นะคะ ใครแบบเดินก็อย่าใส่กระโปรงมาเด้อ เห็นกกนแน่นอนนะคะ ใส่กางเกงเป็นดีที่สุด โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็เสร็จจากสกายวอล์กแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่วัดภูพร้าวกันเนาะ เดี๋ยวจะพาไปวัดภูพร้าวกัน แต่ว่าจริงๆอ่ะ โดยส่วนตัวแล้วไปวัดภูพร้าวคือแบบหลายครั้งมากเว้ย แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะคะว่ามันเป็นยังไง ทำไมนับดาวถึงได้ไปหลายครั้ง รอดู ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัดภูพร้าวแล้วนะคะ ทุกคน ซึ่งวัดนี้นะคะ มาหลายรอบมาก โดยส่วนตัวแล้วคือชอบมาก เพราะว่ามันเป็นวัดที่แบบสวยอ่ะ ไว้ถ่ายรูปแล้วแบบในตัววัดอ่ะเขาจะเน้นแบบว่าเป็นสีทองอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ใครที่มาที่นี่นะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องที่จอดรถนะคะ เพราะว่าลานจอดรถเขาคือใหญ่มาก รับรองได้หลายคันนะคะ ห้องน้ำใหญ่กว่าบ้านเราอีกนะคะ
ห้องน้ำก็งาม
ดูห้องน้ำ ห้องน้ำมีหลายห้องเด้อ อย่าว่า ตรงนี้ก็จะเป็นหอคอยนะคะ แล้วมันจะมีที่ขึ้นไปแบบว่าข้างบนอะดาดฟ้า โบของน้ำบ่
จะเอาใบตองไปเฮ็ดตรงนั้นสวยดี
ฮะ อันใด
โอ้โอ้ โอ้ยอันแถบตองสมัยโบราณน่ะ
เป็นแบบงานศิลปะเนาะ
สีศิลปะให้สมัยโบราณ
<laughs>
ที่อันสมัยโบราณน่ะบ่มีแปลนแอมเขาเจ้านี่แอมไง30 ปีที่แล้วบ้านคนเขาจะแอมแนวนี้ ไม่ตอง
อ๋อเป็นแบบผนังกั้นห้องจังซี่บ่แต่ว่ากะเจาะหูซองกันได้เด้อล่ะเนาะ
เอาไปต้องกรุง ไป
<laughs>
จ้าเอ๊ะ
เป็นตาเย็นแท้
ข่อยเป็นเด็กหน่อย
<laughs> คือเป็นตาเย็นแท้อาบน้ำบักตะกบ
อืมมันเสียตรง
บักปุกแต่เป็นเด็กหน่อยมันอยู่อนุบาลเนาะ
ใช่
อยู่หลังบ้านผอ.
เพราะบัตรปฏิก
อันนั้น
พ่อใหญ่อำนาจอยู่หันมันย่างไปเห็นพ่อใหญ่อำนาจอันพ่ออันขึ้นมาตะกบพี่แนนวะ <laughs>
ใส่พอ
พ่ออำนาจว่าโอ้มาใส่พ่อตัวนี้นะ
ใส่พอ
ขึ้นมาตะกบพี่แนนวะ
ลงชื่อ
ชื่อ
จุดคัดกรอง
อืม
มาถึงนะคะก็เหมือนเดิมครับผมจุดคัดกรองลงชื่อแล้วก็แอลกอฮอล์ก่อนขึ้นไปนะคะ ก็ข้างในนะคะก็จะมีองค์พระนะคะใครที่อยากกราบไหว้ ภายในตัวศาลานะคะเขาก็จะส่วนมากก็จะแบบเน้นสีทองอะไรเงี้ยพวกต้นทรงต้นเสาส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีทองหมดนะคะ ก็บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายอากาศถ่ายเทเดี๋ยวเราจะเดินไปดูรอบๆกันนะคะก็เดี๋ยวมาดูตรงพื้นกันเลยดีกว่าตรงพื้นนี่ก็คือจะเป็นกระจกเรืองแสงเป็นแบบว่าเหมือนมี glitter อยู่ข้างล่างนะคะแล้วก็ ที่เห็นเส้นขาวๆตรงพื้นก็จะเป็นเรืองแสงนะคะถ้าสมมติแบบว่ามาตอนกลางคืนอะไรเงี้ยมันก็จะเรืองแสงออกเป็นสีเขียว นะคะแล้วก็จุดเด่นของเขาก็คือถ้าสมมติแบบมาตอนกลางคืนใช่ปะแล้วเวลาใช้มือถือเปิดแฟลชอะเอาไปเขียนตัวหนังสือตรงเนี้ยก็คือมันจะเรืองแสงตามที่เราเขียนไว้เลยเว้ยคือแบบแจ่มมากแล้วดูบรรยากาศรอบๆวัดก็คือสวย วิวสวย อันนี้หลังวัดนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นโพเรืองแสงนะคะก็เวลาตอนกลางคืนมาใช่ปะถ่ายรูปออกมาก็คือเรืองแสงคือสวยมากตอนกลางคืนถ้าใครมีโอกาสได้มาตอนกลางคืนนะคะต้องมาที่นี่นะคะมาลองชมดู อันนี้ก็จะเป็นวิว ช่องเมกช่องเมกเขาบอกช่องเมกฝั่งนู้นก็จะเป็นลาวนะคะ <laughs> อุ้ยตรงนี้มันเป็นแบบฝุ่นอะเหมือนแบบพายุปะเอ้ยอะไรวะนี่นะคะเดี๋ยวพาไปดูวิว
ตมช่องเม็ก
ไป นี่ตมช่องเมก
ฝั่งโน้นก็จะเป็นฝั่งลาว
ลาวนะคะลาว วิวสวยบรรยากาศดี
ทางนี้จะเป็นแอ่งกระทะเลย
อุ้ยดูสูงมาก ชื่อวัดนี้ชื่อว่าอะไรคะวัดภูพร้าวนะคะ
วัดภูพร้าว
ก็ถ้าใครได้มีโอกาสได้มาก็แวะมาเลยนะคะ คือมันสวยมากๆ แล้วมันเป็นทางเดียวกันกับสกายวอล์กที่เรามา
ใช่ใช่
มันก็อยู่ในโซนของเขื่อนสิรินธรเนาะใช่ไหมวะ <laughs> โอเคค่ะสำหรับ vlog นี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย